สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ โดยเนื้อหาในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม FIFA Online 4 ครับผมกับกิจกรรมเปิดศักราชตำนานช้างศึกครับ ต้องบอกว่าในที่สุดก็มาสักทีนะครับผมกับพี่ๆตำนานทีมชาติไทยทุกท่านนะเรามาดูหน้าตากิจกรรมกันเลยดีกว่า มีเป็นกล่องคลาสสิกกล่องตำนานนะครับผมแล้วก็มีเป็นรูปช้างศึกนะ ตอนนี้เรามีงบอยู่เกือบหมื่นนะแต่ว่าผมจะลองหยอดเล่นไปสัก 2,000 ก่อนดีกว่าครับผมกติกาการเล่นก็คล้ายๆเดิมครับผมมีรางวัลเซิร์ฟเวอร์มีรางวัลผู้จัดการนะเดี๋ยวเราไปแลกเหรียญมาเล่นก่อนดีกว่าครับแลกมาสัก 200,000 เหรียญนะครับก็เป็นเงินประมาณ 2,000 บาทนะจะได้การ์ดนักเตะไทยภายในการแลกครั้งนี้เลยหรือเปล่านะครับผมต้องลองมาลุ้นกันครับโอเคได้มาแล้ว201เหรียญนะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่าครับผมตอนนี้มี201เหรียญลองกดกล่องสีฟ้าก่อนครับ
Okay.
CG สวยมากครับผมโอ้โหแต่ว่าของไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ว่ะผมจะกดทีเดียวเหมือนเดิมครับลืมดูของรางวัลอีกแล้ว <laughs> เป็นโรคชอบลืมดูของรางวัลครับก็มีที่น่าสนใจก็โอ้มีไอคอนมีโล่นะครับผมที่เหลือก็คิดว่าน่าจะได้ส่วนที่เหลือนี่แหละส่วนกล่องตำนานสีทองเนี่ยก็ดีขึ้นนะครับผมแต่คง <laughs> ไม่รู้อ่ะผมว่าคนดวงดีเปิดกล่องไหนมันก็ดีครับมาโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องตำนานสีทองเลยดีกว่าครับผม200เหรียญครับ มาแจ่มมากครับ อุ้ยได้มา5อันเดี๋ยวนะผมลืมดูว่ามันต้องเก็บโล่กี่อันถึงจะได้การ์ดนักเตะไทยนะครับผม นี่ไงกดทีเดียวได้5โล่เลยครับ <laughs> โอ้ได้การ์ดนักเตะไทยมาเปิดแล้วครับผมเราก็กดรับไปเลยใช่ไหมเนี่ยครับได้มาแล้วครับผมการ์ดตำนานไทยลีกนะไม่ใช่ไทยลีกดิตำนานทีมชาติไทยครับอันนี้ได้กุญแจนะ4ดอกฟ้าเหลืองครับด้านล่างเป็นรางวัลผู้จัดการทีมไหนลองดูซิ
กดรับมาให้หมดเลยครับผม รับมาให้หมดครับ
อุ้ยได้เสื้อตำนานทีมชาติไทยด้วยครับผมสวยมากนะเนี่ยหาว่าไปตกแต่งลวดลายมาค่อนข้างดูดีเลยครับใช้แค่เหรียญเดียวเท่านั้นนะผมว่าใครสายฟรีเนี่ยอย่าลืมกดแลกมาเอาเสื้อนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าครับมาไหนมาดูซิรู้สึกว่าโอ้มีกุญแจนะแต่ว่าได้มาเท่าไหร่วะเนี่ยกุญแจทอง10กุญแจเงิน10นะครับผมกล่องนี่ไงกล่องมันจะมีกล่องเงินกับกล่องทองกดใช้งานได้เลยครับลองกดเปิดกล่องเงินก่อนแล้วกันข้างในกล่องเงินอุ้ยมีลุ้นนักเตะไทยด้วยเนี่ย กล่องลองเปิด1ดูซิยังไม่เคยเปิดทีละ1เลยเนี่ย <laughs> โอ้โหเปิด4เลยครับมา ต้องไปลุ้นกล่องทองครับกล่องเงินถือว่ายังไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ครับผมกล่องทองครับมี5กล่อง
เปิดไปเลยครับผม5 รอบ ฮึบโอ้โห93ครับมา2ใบเลยครับผมเอามา3ใบเลยครับ
ใบสุดท้ายโอ้ยากว่ะผมว่ายากนะที่การนักเตะไทยจะออกจากกล่องพวกนี้นะครับผมคงจะต้องเป็นคนที่แบบดวงดีมากๆคนหนึ่งในประเทศเลยครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดแพ็คเงินก่อนดีกว่าครับผมก่อนที่จะเล่นกิจกรรมเนี่ยผมมีเงินอยู่ 6,600M นะครับผมเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าหลังจากเล่นเสร็จเนี่ยผมจะมีทรัพย์สินติดตัวประมาณเท่าไหร่นะเราไปเปิดการ์ดเงินกันก่อนเลยดีกว่าครับ
ปิดไป
โอเค เปิดการ์ดเงินหมดแล้ว ตอนนี้มีเงินอยู่ 8,476 M ครับผม เกือบ 8,500 M นะ ก็ได้มาเท่าไหร่วะ จากตอนแรก 66 ก็ประมาณ 2,000 กว่านะครับผม เปิดการ์ดเงินได้ไม่ค่อยเยอะครับ เพราะว่าไฮไลท์ของคลิปนี้มันเป็นการ์ดนักเตะไทยครับผม ใครก็ได้ที่ไม่ใช่พี่กบนะ <laughs> ผมชื่นชอบฝีเท้าพี่นะครับ แต่ว่ามาในเกมเนี่ย ผมต้องการตัวแพงๆครับผม มา เดี๋ยวเราไปเปิดการ์ด multi-class stat 93 ขึ้นไปกันเลยดีกว่า โอ้ แต่ว่ามันเป็นรวมปีที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ วิ่งมา โอ้เยอรมัน ST อุ้ยมาริโอโกเมสเห็นแล้วคิดถึงสมัยเล่นฟีฟ่า3เลยครับผม เป็นตัวหนึ่งที่โกงมากๆเหมือนกันนะ แต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าตัวปีไหนบวกเท่าไหร่นะครับผม แต่จำได้ว่ามันโกงอ่ะ เปิดเข้าหัวนี้มงเป็นประตูตลอดครับผม multi-class มีปีฮอตปะปนมานะครับผม แต่ว่าไม่มีบวกไม่มีอะไรนะ วิ่งมาบีฮอตโอ้โห ออกง่ายจัดครับปีฮอตเนี่ย อิตาลี CB โอ้โห ตอนแรกนึกว่าจะเป็นพวกคานาวาโร่นะครับผมไม่ใช่ครับ กลายเป็นลูกพี่บาริซี่ของเรานะ ต่อไปเป็นการ์ด top prize บวก 3 นะครับ เปิดไปเลยทีเดียว ปีฮอตด้วย มีปีฮอตมาด้วย เบอร์ 3 บาริซี่เหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ มาดินี่ครับผม โอ้โห 300M ข้างในมีเครสโปโอซิล มีโอซิล2เลยครับ อันนี้น่าจะได้ตื่นเต้นขึ้นมาบ้างครับ เพราะว่ามัน โอ้โห บวก 1-5 เหรอ แบบนี้ไม่การันตีบวก 5 ครับ แต่ก็ลองดูเนาะ โอเค วิ่งมา ปีฮอต เบอร์ 10 โมดิตเหรอ โมดิตครับ แต่บวกเท่าไหร่ บวก 4 ครับผม 200M ครับ ตอนนี้เราเหลือ multi-class บวก5สุ่มบวก5นะครับผม มีบวก5แค่ใบเดียวนะ โอเค เราไปเปิดพวกสุ่มบวก5ก่อนดีกว่าครับ โอ้ย จะมีอะไรให้กูหายเหงาไหมเนี่ย วิ่งมาครับ โอ้โห วิ่งกระตุกมาแบบนี้ เบอร์อะไร เบอร์7เหรอ CDM โอ้กองเต้ครับ 1,400 ล้าน โอเค ค่อยคลายเหงาได้ขึ้นมาหน่อยนะ โอ้โห หลังจากจมอยู่กับหลัก10 หลักร้อยมานานนะครับ ด้านในมีสตีฟมองทองด้านะ ซาเน่ปีแลสบวก5ครับผม ยังเหลืออีก2รับหนึ่งนะครับผม multi-class สู่บวก5 4ใบครับ ขอปีฮอตครับ ขอปีฮอต วิ่งมา โอ้โห NG ครับผม สเปน เฟอร์รันตอเรสครับ โอ้โห กระเทินจะเฟอร์นันโดตอเรสก็ไม่เฟอร์นันโดตอเรสครับ นี่ถ้ามีตอเรสผมไม่แน่ใจว่ามันจะราคาสูงขนาดไหนนะครับผม ใบสุดท้ายก่อนที่เราจะไปลุ้นการ์ดนักเตะไทยกันนะครับ multi-class 90 บวก การันตีบวก 5 ครับผม ไป สวย ถุงเท้ามึงใส่ถุงเท้ายาวจังวะ น่าจะลูคาคูไหมเนี่ย ดึงถุงเท้าสูงขนาดเนี้ย โอ้ลูคาคูบวก 5 1,300M โอเค <laughs> มันก็ได้อยู่ครับผม ข้างในเนี่ยมีโทนี่โครสบวก 5 นะครับ โอ้โห แล้วว่ามูนี 200M ครับ มันอาจจะไม่ได้แพงหลายพัน M อะไรนี้ แต่ว่า stat มันสูงอยู่นะ 102 นี่มันก็ไม่ธรรมดานะเว้ย เดี๋ยวค่อยไปดูผลประกอบการทีเดียวดีกว่าครับผม ต่อไปเราไปลุ้นนักเตะไทยกันดีกว่าครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับผม ผมจะขอใส่ชุดแข่ง ชุดแข่งทีมไทยซะหน่อยนะ พูดถึงถ้าทีมชาติไทย ใช้เสื้อแบบนี้เนี่ย มันก็ดูดีไม่น้อยนะครับผม หมายถึงทีมชาติไทยจริงๆนะน่าจะโก้น่าดูเลยว่ะ เดี๋ยวผมขอไปดู stat นักเตะทีมไทยซะหน่อยนะ นักเตะทีมไทยของเรามีพี่กบนะครับผม 2,000 2,000 3,000 M ก็ถือว่าแพงใช้ได้นะ พี่ตุ๊กปิยพงศ์นี่โอ้โหแพงครับ stat ก็สูงด้วยนะครับผม แต่ว่าพี่ตุ๊กปิยพงศ์เนี่ยผมไม่ค่อยอินเท่าไหร่เพราะว่าผมดูแกไม่ทันครับ เกิดช้าไปไม่หน่อยอะช้าไปเยอะเลยครับ พี่ตะวันสีปานะครับผมเปลี่ยนชื่อเป็นทศตวรรณตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าก็ยังติดเรียกตะวันอยู่ครับผม พี่ตะวันเนี่ย 3,000M นะครับ ราคาใกล้ๆกับพี่สุชาวนะซิโก้ครับไหนดูซิโก้ซิโก้จะถูกกว่าปิยพงศ์นิดหน่อยนะครับผมพี่ปิยพงศ์กับพี่ซิโก้เนี่ยราคาใกล้กันแต่ไม่แน่ใจว่าพี่ธีรศิลป์จะแพงสุดหรือเปล่านะโอ้4,000ครับสรุปคือพี่ตุ๊กครับผมแพงที่สุดครับ จริงๆมันก็มีราคามูลค่านักเตะให้ดูทางขวานะเนี่ย <laughs> กูนี่ตาถั่วเอาโล่เลยครับมาเดี๋ยวเราไปเปิดการ์ดตำนานนักเตะไทยเลยดีกว่าใครก็ได้ครับใครก็ได้ที่ไม่ใช่พี่กบสุชาวนุชนุ่มหรือฉายากบน้อยสอสุพรรณ <laughs> น่าจะใช่นะน่าใช่ฉายานี้ครับผมเพราะว่าเมื่อก่อนรู้สึกว่าแกจะเคยเป็นนักมวยด้วยนะโอ้โหฝีเท้าในชีวิตจริงเนี่ยผมชอบนะแต่ว่าผมขอตัวแพงกว่านี้ครับ <laughs> โอ้แต่ไม่แน่ใจนะพี่สุชาวเอาไปเล่นในเกมอาจจะเก่งก็ได้นะเว้ยแต่ผมขอเหอะผมขอซิโก้อะผมคิดว่าซิโก้น่าจะออกยากสุดเพราะว่าพี่แกเล่นยืนอยู่ตรงข้างหน้าเลยนะครับผมยืนตรงกลางเลยนะมาคนไทยด้วยกันมีน้ำใจหน่อยนะ ไป เบอร์ 9พี่มุ้ยเหรอ น่าจะพี่มุ้ยเนี่ย โอ้พี่ปิยพงศ์ครับผม 5,000M โอ้โหโอเคแต่ว่าหน้า ตาก็เหมือนไหมผมไม่แน่ใจผมดูแกไม่ทัน <laughs> แต่ว่าโอเคครับผมได้ปิยพงศ์ผิวอ่อนมานะครับ 5,600M ครับเนี่ยดูดิเสื้อเนี่ยลายสวยมากเลยนะถือว่าเป็นที่น่าพอใจเลยครับผมโอ้โหได้พี่เดี๋ยวตุ๊กปิยพงศ์ผิวอ่อนนะครับในบรรดาชุดนักเตะทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยผมทันดูทุกคนเลยนะทันแบบจริงจังด้วยมีพี่ตุ๊กคนเดียวครับผมที่ผมดูพี่เขาไม่ทันนะลองเอามาตีบวกสักหน่อยดีกว่าครับผมพี่ปิยพงศ์ผิวอ่อนครับ เฮ้ยบวก2ติดอยู่แล้วโอเคลุ้นทำไมวะ <laughs> โอ้มาแล้วครับ 7,800M นะขึ้น3ต่อเลยครับผมรวมร่างกับเฮเดนเชโก้ครับ บวก3หน่อยสิ โอเคมาแล้วครับผม 11,000M ครับพี่ตุ๊กของเรามาต่อไปบวก4โอ้โหดีไม่ดีแม่งเผลอติด5มาไม่รู้เรื่องนะเนี่ยแต่ผมว่าบวก5น่าจะมีขายในตลาดเยอะอยู่ครับผมมาบวก4ครับ ติดเถอะนะอยากลุ้นบวก5ครับ โอ้ จบครับ กลับมาบวก1ใหม่เลยครับผมโอเคไม่เป็นไร จริงๆ กูก็น่าจะมาสรุปผลก่อนที่จะไปตีบวกนะ โอ้โห ตอนนี้เงินก็มี 8,400M เนาะ บวกกับนักเตะที่เปิดได้เนี่ย ที่เหลือรอดจากการตีบวกเมื่อกี้ก็มีลูคาคู 1,300M กองเต้ 1,400M ครับผม แล้วก็ปิยพงษ์ผิวอ่อน 5,600M ครับ ก็ 2,000 บาทเหรอ คุ้ม คุ้มครับผม เพราะว่าเติม 2,000 ได้พี่ตุ๊กมา 5,600 ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าราคาเนี่ยมันจะยังสวิงกว่านี้หรือเปล่านะ เอาเป็นว่าเปิดตำนานไทยใบแรกในชีวิตผ่านพี่กบมาได้เนี่ยผมรู้สึกชนะแล้วครับ <laughs> โอเคสำหรับกิจกรรมเปิดศักราชตำนานช้างศึกก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่อยากจะลองมาลุ้นมาร่วมสนุกกับตำนานนักเตะไทยของเรานะครับผมก็ถ้าคิดว่าดวงดีก็จัดเลยครับผม <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ